สวัสดีครับ วันนี้เล่าไปเรื่อย จะพาทุกท่านมาพบกับคดีสยองขวัญที่เกิดขึ้นที่ประเทศออสเตรเลีย โดยคดีนี้เป็นคดีที่ภรรยาได้ลงมือฆ่าสามีของตนเองอย่างอำมหิต สังหารโหด ชำแหละ ถลกหนัง ตัดหัวเอาไปต้มในหม้อเป็นอาหารเย็นให้ลูกๆ โดยฆาตกรหญิงสุดโฉดรายนี้มีชื่อว่า แคทเธอรีน แมรี่ ไนท์ แต่ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังเรื่องนี้ รบกวนทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดในคลิปต่อๆไป และเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แคทเธอรีน แมรี่ ไนท์ เป็นฆาตกรหญิงคนแรกในประวัติศาสตร์ประเทศออสเตรเลีย ที่ถูกศาลสั่งจำคุกตลอดชีวิต โดยไม่มีการลดโทษใดๆทั้งสิ้น โดยการตัดสินครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากเธอได้ก่อเหตุฆาตกรรมจอห์น ไพรซ์ สามีคนที่สี่ เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ ปีคศสองพัน ด้วยวิธีสุดโหดเหี้ยมเกินบรรยาย วัยเด็กของแคทเธอรีนเต็มไปด้วยความสับสนอลหม่าน เนื่องจากครอบครัวของเธอเต็มไปด้วยความรุนแรง ทั้งการใช้กำลังทำร้ายร่างกาย รวมถึงเซ็กส์ แคทเธอรีนกลายเป็นเด็กเก็บตัว ไม่มีมนุษยสัมพันธ์และควบคุมตัวเองไม่ได้ดี เธอออกจากโรงเรียนเมื่ออายุ สิบห้า ปี ด้วยความรู้ที่มีเพียงน้อยนิด จึงต้องไปสมัครงานเป็นคนงานโรงงานเย็บผ้า หลังจากนั้นหนึ่งปีถัดมา เธอก็ได้พบกับงานในฝัน งานที่ว่านั้นก็คือ งานฆ่าและชำแหละสัตว์นั่นเอง แคทเธอรีนชอบกลิ่นคาวเลือด เสียงร้องโหยหวน และคมมีด เธอทำงานได้ดีมากจนเจ้านายเลื่อนตำแหน่ง พร้อมมอบชุดมีดคู่ใจให้เธอ เมื่อเวลาล่วงเลยไปจนแคทเธอรีนมีอายุได้ สิบแปด ปี เธอได้พบรักและแต่งงานกับเดวิดแคทเลตเพื่อนร่วมงานซึ่งเป็นพนักงานขับรถในบริษัทเดียวกัน ในคืนส่งตัวเข้าหอของเธอ แคทเธอรีนพยายามรัดคอสามีหลังจากที่เธอได้มีเซ็กกับสามีและสามีได้เผลอหลับไป ชีวิตคู่ของแคทเธอรีนเต็มไปด้วยความล้มเหลว เพราะเธอเป็นคนอารมณ์ร้อน วู่วาม หยาบคาย ชอบใช้กำลัง แคทเธอรีนมักเผาเสื้อผ้า ด่าทอ และใช้กระทะตีเข้าที่หัวของสามีอยู่เป็นประจำ หากสามีกระทำเรื่องใดไม่พอใจ จนสุดท้ายก็ต้องหย่าร้างเลิกรากันไป และเรื่องเช่นเดียวกันนี้ก็เกิดขึ้นกับสามีคนที่สองและสามของเธอ ซึ่งแต่ละคนก็ต่างโบกมือลาด้วยสาเหตุเดียวกัน คือหลังจากพบว่าเธอเป็นคนชอบใช้ความรุนแรง ส่วนเหยื่อฆาตกรรมของเธอคือสามีคนที่สี่ จอห์น ไพรซ์ เป็นพ่อม่ายลูกสาม โดยในขณะนั้นแคทเธอรีนเองก็เป็นแม่ม่ายลูกสี่ ทั้งคู่แต่งงานกันในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ขณะนั้นแคทเธอรีนมีอายุได้ สามสิบแปด ปี หลังจากแต่งงานได้ไม่นานนัก จอห์นก็ได้รู้ซึ้งถึงอารมณ์รุนแรงของแคทเธอรีน เธอใช้มีดแทงที่หน้าอกของจอห์นระหว่างทะเลาะกันในห้องครัว และตอนนั้นเองจอห์นก็เริ่มคิดจะแยกทางกับเธอ วันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ คศสองพัน จอห์นได้ลางานเพื่อจะสะสางปัญหาต่างๆกับแคทเธอรีน โดยขณะนั้นแคทเธอรีนก็นำลูกๆส่งไปนอนที่บ้านของเพื่อน และเธอก็ไปพบจอห์นในคืนเดียวกันนั้นในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกา ทั้งคู่มีเซ็กกันก่อนที่จอห์นจะผล็อยหลับไป หลังจากนั้นแคทเธอรีนก็เริ่มลงมือทำสิ่งที่โหดเหี้ยมที่สุดเท่าที่มนุษย์คนหนึ่งจะกล้าทำได้ โดยในเช้าวันที่หนึ่งมีนาคม คริสต์ศักราช สองพัน เพื่อนบ้านและเพื่อนที่ทำงานของจอห์นรู้สึกผิดสังเกต จึงเคาะหน้าต่างห้องนอนเพื่อปลุกเขา แต่เมื่อสังเกตเห็นรอยเลือดที่เปื้อนอยู่บนหน้าประตู จึงรีบโทรแจ้งตำรวจในทันที เวลา แปดนาฬิกาของวันเดียวกัน ตำรวจได้มาที่บ้านของจอห์นและพังประตูไม้บุกเข้าไปค้นที่เกิดเหตุ ตำรวจได้พบแคทเธอรีนนอนกรนเสียงดังในสภาพหมดสติอยู่บนเตียง ตำรวจจึงรีบนำตัวส่งเธอไปโรงพยาบาลทันที หลังจากนั้นตำรวจได้ทำการค้นบ้านอย่างละเอียด ก็ต้องพบกับเรื่องสุดสยองขวัญสั่นประสาท เมื่อตำรวจได้พบว่าจอห์นกลายเป็นเศษเนื้อที่ดูไม่แตกต่างอะไรจากสัตว์ที่ถูกชำแหละ ศพของจอห์นไร้ศีรษะ ชิ้นส่วนต่างๆกระจัดกระจายไปทั่วบริเวณบ้าน หนังถูกถลกออกจนเหี้ยน เลือดสาดกระเซ็นกระจายนองเต็มพื้นและผนัง และที่ห้องครัวตำรวจได้พบว่ามีการตั้งอุ่นหม้อไอน้ำเอาไว้ ราวกับเตรียมทำเป็นอาหารเช้า ตำรวจต้องตกใจอีกครั้งเมื่อพบศีรษะของจอห์นอยู่ในน้ำเกรวี่ อีกทั้งยังพบชิ้นเนื้ออีกสองชิ้นตั้งอยู่ที่โต๊ะรับประทานอาหาร ตำรวจพบกระดาษโน้ตแปะอยู่บนจาน เขียนชื่อว่าเบกกี้และโจนาธาน ซึ่งสองชื่อนี้เป็นลูกของจอห์น ทำให้ตำรวจเชื่อว่าแคทเธอรีนได้เตรียมเมนูพิเศษนี้เอาไว้ให้ลูกๆของจอห์นได้กิน ผลการชันสูตรพลิกศพพบว่าจอห์นถูกแทงด้วยมีดทำครัวถึง สามสิบเจ็ด แผล ทั้งด้านหน้าและด้านหลังและหน้าอกจนเลือดท่วมปอด อวัยวะภายในที่สำคัญหลายแห่งเสียหาย หลังจากนั้นแคทเธอรีนก็ได้ปลิดชีพจอห์นที่ห้องนั่งเล่น แล่เนื้อเป็นชิ้นและเอาไปกองไว้ตามจุดต่างๆในบ้าน ก่อนจะตัดศีรษะและนำไปตุ๋นทำน้ำเกรวี่ในมื้อเช้า โชคดีที่ตำรวจพบสิ่งเหล่านี้ก่อนที่เด็กๆจะกลับมาจากโรงเรียน การพิจารณาคดีของแคทเธอรีนเริ่มต้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ คศสองพันหนึ่ง โดยเจ้าตัวยังยืนกรานว่าไม่ได้ทำและจำเรื่องราวที่เกิดขึ้นไม่ได้เลย แต่จากการตรวจสภาพจิตของจิตแพทย์ห้ารายพบว่าแคทเธอรีนผิดปกติทางจิตอย่างไม่ต้องสงสัย ผู้พิพากษาแบร์รี่โอคีฟพิพากษาตัดสินให้จำคุกแคทเธอรีนไนท์ตลอดชีวิตโดยไม่มีการลดหย่อนผ่อนโทษ ผู้พิพากษาได้แถลงว่า จำเลยฆ่าคนโดยมีการตระเตรียมไว้ล่วงหน้าและยังดูมีความสุขดีแม้เพิ่งก่อเหตุสะเทือนขวัญ นอกจากนี้ยังมีสติรู้ทุกอย่างที่ตนได้ทำไปทำด้วยความตั้งใจทราบถึงผลที่ตามมา และยังใช้ความชำนาญของตัวเองในการฆ่าคน แคทเธอรีนปฏิเสธเสียงแข็งว่าเธอไม่ได้เป็นคนทำ เธออ้างว่าจำอะไรที่เกิดขึ้นไม่ได้เลยแม้แต่น้อย แต่จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบว่าหลังก่อเหตุเธอได้เดินทางไปกดเงินจากบัตร เอ ที เอ็ม ของจอห์นเป็นจำนวนเงินถึง หนึ่งพัน เหรียญ โดยหลักฐานสำคัญนี้ได้นำไปสู่การจับกุมแคทเธอรีนได้ในที่สุด